มาครับพี่น้องมาเนี่ยตำหมึกสายตำซั่วหมึกสายครับเบ็บลงไปอ้าวโอ้หนวดในเยี่ยมงามครับพี่น้องโอ้ถ้าแซ่บครับพี่น้อง ตำหมึกสายยั่วๆมาเด้อครับพี่น้องเลย
นี่
สวัสดีครับมิตรแดนแฟนดีกันหอดสู้กุสุคนครับ
สวัสดีจ้าซับปุจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมาครับพี่น้องมานี่ตำซั่วหมึกสายครับพี่น้องบุ้ยหมึกเงี้ยงามๆครับพี่น้องกรอบๆครับ <laughs> มาครับมาแซ่บๆกันครับเพิ่นกินข้าวกินน้ำครับหาผักกับผักปลากินน้ำกันเด้อพี่น้อง
ซิมมังกรมันกรอบประกอบ
โอ้ยชิมน้ำไปแล้ว กันนะชิมน้ำกันนะพี่น้อง
งั้น แซ่บบ่แซ่บนัวบ่นัวมันอยู่น้ำน้ำน่ะ
จวดจาดพระเจ้าจอดพี่น้องเลย
มือเละ
โอ้มามาพี่น้องมา แซ่บๆกันครับเลย โอ้ตัวไงครับพี่น้องตัวเงี้ยงามครับ
เฮียแดงคือเขา ตลาดน้องฉันเอ๊ะ
แซ่บน้อง กรอบๆครับ สุดยอดเลยแซ่บ
ขอบคุณก็มี
โอ้ คักแน่พี่น้องแซ่บๆกันครับมัน ผักบุ้งครับพี่น้องผักบุ้ง มาพี่น้อง ขออยากครับ มือเลยพี่น้องมือเลย ม้วนนะครับ บึบ นั่น แซ่บ แต่ขึ้นมีสีม่วงว่ะ บางคนบอกพันใดอยู่พี่น้อง กำลังบดนัก ไม่ลอง
มันนอนตกบันได มันบอกปีนขึ้นมา เรียกตัวนี้ดอกต้องจะอยู่หัว ปีนละงางแล้ว
โอ้ บ่เผ็ดกับบ่แล้วพี่น้อง น้องเผ็ดนำ จวดจวด คำโตคำโต
เราเอียงกันนกก็ได้
ปาดเข้าปากหลุมป่ะ
วางเป็นอย่าง มันขึ้นฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง มันยามปลายยามมื้อเช้าก็ขัวเจ็ดไว้หมดเป็นปลาแดกพอดี
นั่งตัวหัว
สิกำเจียวานลงเลย แต่ว่าคันไปเฮ็ดปลาแดกก็สิบ่ได้นะ เพราะมันนั่น
มา มีตะกร้าครับ
น้ำแห้งไง
นะครับ
มา
ตัวใหญ่เลย นะ แบบ
วันนี้อะไรก็ขออนุญาต
บาทคำ
กินสองคำ มันใหญ่บ่เนี่ย ก็หลมอยู่ แต่ว่าต้องเอาหัวออกกัน เคลียร์ขึ้นด้วยหมอหมอ มันเชื่อน้องมันกินยำยาเลยเจ้ ไม่ยายขอสากเห็นยังบ่
โอ้
บ่เห็นยังเลย
ยำตาทางอยากตะเมิน
มันตกจนมันมึน บ่เห็นหยังดอก เป็นมาแบบว่าให้เห็นดอก แต่เพิ่นมาอีหลีมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล มารับเอาอาหาร ว่าเพิ่นได้รับเพิ่นสิถือกระต่ามา หาแนวมาใส่พร้อม
ลงกดซื้อหอดสอบปุ๋ยมาขึ้น ครับ ยอด ส่วนน้ำกระแทกครับ ครับ
เขียเนี่ย
มัน กรอบไปเลย
แซ่บนะ จิ้มแล้วพี่น้อง โอ้ ตำเองเผ็ดเอง มักเองพ่อ เฮ็ดเองทุกอย่าง ปั๊ม
มันเล่าเอาไห่สองลูกจะกีดก่อน
2 โลกว่าพุ่นล่ะ ไม่
ยัง
เผ็ดเนาะ ฟอกมันคือกันอยู่เว้ย
ดีเหมือนกันนะ อ่ะ
มันเผ็ดบ่ กินไปกินมันเนี่ยสมมติหวานกันปะนี่มันเผ็ดมันสิ ใส่ ข้างกันเหรอ หวานกันบ่เป็นดอกพี่น้อง มันหวานยังบ่ลูกสองลูกสามอ่ะ
สองพอแล้ว
บ่ได้อีกดอกจ้า ผู้ใดเคลียร์บ่ขึ้นแล้วล่ะ
ตักละ ให้มันทะลุ
แค่เจ้าสิไป
นี่ยัง
เอาใส่
ฮะ ตักเอา
เจ้าไปเอาหม้องอื่นนี่สิได้อยู่ กินไปกินมามันสิฆ่ากันในดีเผ็ดอยู่
ให้มันทะลุ
ศูนย์น่ะ
ทะลุออกมาเพราะได้ว่าตั้งชื่อว่าฟ้าบันดาลนั่นแม่นเนาะ
<laughs> เอา
เอาจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันพี่น้องแซ่บคักอีหลีพี่น้องทั้งแซ่บทั้งนัว <coughs> คลิปหน้าครับมาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขอย่าเก็บจากกายจนครับร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ คิวฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง